ฮูดแฮปปี้นะ หกพันห้าเหลือห้าพันเก้าค่ะ แฮปปี้ศูนย์หกสองที ก็รีวิวใครจะรับพิมพ์รับรีวิวนะจ๊ะ หนูไม่ได้ใส่รหัส ซี เอฟ ก็รีวิวนะ เหลือห้าพันเก้านะคะฮูด ใครจะ ซี เอฟ ก้อนใหม่ก็ พิมพ์ได้เลยนะคะ ก้อนใหม่ เอช หกสอง เท่ากับจำนวนนะ แปดสิบ โลงานเกาหลี ก้อนใหม่ เอช หกสอง เท่ากับจำนวน แปดสิบ กิโลงานเกาหลีนะคะฮูด อ่ะขึ้นรหัสเรียบร้อย
สี่
อืม ห้าพันเก้าค่ะ ฮูด ใครเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิว ของแฮปปี้เขาจะมีทั้งสวมแล้วก็ซิปรวมกันนะคะ ไม่ได้แยกนะ
จี ไอ พี
อะไรอ่ะ
งานปัก
มีทั้งสวมแล้วก็ซิปรวมกัน นี่มีทั้งแบบสวมและแบบซิปรวมกันเลยค่ะพี่พี่พิมพ์ยกเลยจ้า
สวยเลย
ก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลย โรงงานของแฮปปี้เขาจะแจ้ง
งานปัก
แปดสิบ โล แต่ว่ากระสอบเนี่ยลูกค้าก็ตอบมาแล้วก็พวกเรายกกันเนี่ยทุกทุกคนก็บอกว่า น่าจะเกิน แปดสิบ นะคะ น้ำหนักเหมือนกระสอบร้อยโลเลย ดึงไม่ออก อ่าใครอยากได้ก้อนนี้นะคะ พิมพ์รับรีวิวได้เลย อุ้ย Converse All Star แน่นอน Converse Converse เออ นี่ไง ฉันก็ไปดูข้างในนี่
คอนเวิร์ต
Converse All Star เหลือ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ก็รีวิวจะไม่มีโปรเพิ่มนะ ไม่มีส่วนลดเพิ่มไม่มีส่งฟรีนะคะ จี ยู
แบรนด์ช่ำ
จี ยู Uniqlo เขาก็เป็นสไตล์เรียบๆประมาณนี้เนาะพี่เนาะ เป็นปกติเนาะ
นี่
พูม่าตัวนี้พูม่าตัวนี้พูม่า
สกรีนเต็มๆ
เหลือ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ใครจะเอาพิมพ์ได้เลยค่ะก้อนนี้ นี่ซิปหน้าพูม่าค่ะ สวยมากเลย อ่าใครอยากได้ก้อนนี้นะคะ หรือว่าใครจะเอาก้อนไม้ก็พิมพ์ได้เลยนะ just do it นี่ป้ายเต็มนะคะ
ฮึบเรียบเรียบ ยู ยูนิโคล
มีกระเป๋าหน้าด้วยอ่ะ อุ่นดี แบบมีกระเป๋าหน้าให้ใส่เงี้ย ห้าพันเก้าพี่
สกรีน
โอ้ตัวนี้แบบผ้าหนามากเลยงานอะไรวะ มันต้องเป็นแบรนด์เก่าไหมมันเป็นงานปักด้วยอ่ะอุ้ยยังสวยเลยอ่ะ มันเป็นปักนะพี่ มันเป็นปัก ก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้นะคะ ใครอยากได้ ห้าพันเก้าโอ้ยไนกี้ นี่ป้ายเต็มเลย เป็นสิบหน้าด้วย ไปแยกเอาได้เลยพี่
ไม่
เพราะว่าของแฮปปี้เขาจะ
กรีนยังสวย
นี่เธอรู้ไหมที่ล่วงมานี่อะไร นี่ National แล้วเธอ
National
เออ ตกลงมาด้านล่างแบรนด์ฉ่ำๆเป็นไงล่ะพี่ National Geographic สวยมาก ดำสนิท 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 สวยมากๆ ใครจะหลับก้อนนี้พิมพ์ได้เลยนะ ใครจะเอาก้อนนี้ผีพิมพ์ได้เลยนะคะ โรงงานของแฮปปี้เขาจะแจ้ง แปดสิบ โลพี่ แต่ว่าน้ำหนักอ่ะก็คือหลายๆคนอ่ะก็บอกเหมือนกันเลย ทั้งลูกค้าที่มาเปิดหน้าร้าน ทั้งลูกน้องที่ยกกันเป็นประจำก็คือแบบบอกเหมือนกันเลยว่า เหมือนร้อยกิโล ฉันเปลี่ยนนะพี่ดำ ตัวสีเขียวอ่ะ
เรียบเลย
เออ
เรียบเรียบเลยนะ
เนี่ยแชมเปี้ยน
เออแชมเปี้ยน
เดี๋ยวโกนนิดนึงตรงแขน
มันวูบวาบเธอต้องรอแป๊บนึงใจเย็น
ยูนิโคล เอ็น บี เอ
อืม มีทั้งสวมมีทั้งซิปพี่รวมกัน
เอ็น บี เอ
นี่ก็ Uniqlo นะ เป็นแบบ ซิปหน้านะ แต่ว่า ประมาณ ร้อยแปดสิบตัวได้พี่ เดา ส่วนใหญ่ที่นับก็จะอยู่ประมาณนี้พี่ work to เดา
หนูไนตัวนี้
ส่วนใหญ่ที่นับก็
ไนกี้
ร้อยแปดสิบตัวอยู่ประมาณนี้
โคตรสวยเลย
โอ้ตัวนี้ผ้าหนาอีกแล้วว่ะงานอะไรวะ ผ้าหนาเตอะเลยอ่ะ หูขาวโอ้โหว่าแล้ว แบรนด์เก่า ผ้าหนาเตอะขนาดนี้ อืม ตัวใหญ่มาก อ่าใครอยากได้ก้อนนี้นะคะ หรือว่าใครจะเอาก้อนไม้นะคะ ก็พิมพ์เอาเลยนะ ใครชอบก้อนไม้ก็พิมพ์เอาเลยนะจ๊ะ
น้ำปัก
เนี่ยจำนวนมันเยอะ ตรงนี้ต้อง โอ้ย ซี เค จริงๆด้วยว่ะเธอ
เขาเป็นใคร
คาวินคายเธอดู อ่า แบรนด์ก็เอาไปจัดเอาเลยพี่นะ ไม่ให้พี่ดำมัน หรือ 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 หรืออ้อสวยอีกแล้วเธอ
ผ้าหนาผ้าหนา
อ๋อสปาวนี่เอง นี่สปาวสปาว
ไนกี้
Design by Black Show อะไรอะบี้ Made in Korea มีทั้งสวมแล้วก็ซิปพี่ รวมกันพี่ มีทั้งสวมแล้วก็ซิปนะ รวมกันพี่ อืม มีทั้งสวมแล้วก็ซิป นี่เป็นแบบซิปหน้าพี่ ซิปหน้า
ดาร์ต อย่างสวย
โอ้มาเวล
ดาร์ตดาร์ตลูกค้า ก็สวยเลย
โอ้ยปักสวยอะเธอ
ปักสวย
เล่นแถบสวยเลย เออ อ่ะ นี่มาเวลค่ะ
กิฟกิฟบุคคล
โอ้ตัวนี้ผ้าหนาอีกอะ เออ เพราะว่าเขาไม่แยกไง เกาหลีเขาไม่แยก ผ้าไหนอะ จำนวนมันดูแบบเยอะนะ แลดูแบบเยอะนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นงานเก่าเนาะ ห้าพันเก้านะคะ เปิดบ่อยมากแล้วพี่ ป้ายแฮปปี้ เปิดรีวิวบ่อย เปิดรีวิวบ่อยมาก
นาย
ใครอยากได้ก่อนไหมก็พิมพ์เอาได้เลยนะคะ
นาย
ผ้าโดยรวมก็ถือว่าสะอาดค่ะพี่
หรือเปล่า
งานครอปนะคะ ครอปสั้น ปัก นี่ไนกี้
โอ้ดู
ไนกี้ นี่เป็นงานปัก อืม
ลีวีลีวาย
แล้วก็มีฮูดเอ่อก้อนที่ ที่เปิดตัดทำคลิปนะคะ เดี๋ยวเอามาให้พี่ๆดูอีกรอบหนึ่งพร้อมราคาโปร
รีวุย
อ๋อไนกี้สามอัน วู เอ ยู ไนกี้สามเขาเรียกว่าอะไรนะไนกี้กี่สีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยไม่รู้กี่สี
ข้างหลัง
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นนี่ไง Made in Korea คือผ้าเขาหนามากพี่ ผ้าหนามาก พูแฮมนะอย่างสวยเลย
โอ้ตัวนี้
อืม ซิปหน้าพี่ ซิปหน้า งานปากพี่
สวยนะ
นี่ดูดิ งานซิปหน้านะคะ
ไม่กี่
ใครจะเอาก้อนใหม่ก็ได้นะพี่ เหมือน
ไนกี้
เดียว
ตัวนี้เป็นงานป้ายห้อยค่ะ เยล เยล
ไม่ครบ
อ่ะ นี่แขนยาวอยู่ครบนะคะ อยู่ครบ อืม ร่วงค่ะ ดูด้านล่าง
ครับครับ
ภูแฮมค่ะ อืม
งานปาก
งานมือหนึ่ง พี่ยกไปแล้วเมื่อกี้
ดู
พี่ยกแล้ว งานซิปหน้าพี่
นี่รีไวบน
ฮะ ดี วาย เหรอ
แท่งทรีน
จำนวนจำนวนถ้าเป็นของแฮปปี้จะได้เยอะกว่าป้ายอื่นนี่